ทำเจอผ้าทุ่งไม้กูกัน เพื่อ กูยายกี้ได้ผ้าแล้วดีกว่าผ้าอาวุธไม่อยู่กับตัวถ้ายังอาวุธกูตีตายแล้วคว้านนะโอ้เออ เรียก ว่าเชียงใด ได้ป่ะแก ว่าเฉยนี่ว่าเชียงใดว่าปลื้อ น่าชูอยู่เหมือนเลยคืนเดียวกันโนเกียโนเกียแม่มึงเลย ถึงมาเนย จะผู้สาวหมู่พวกกันเองนะ บ่แม่นผี มาเบิ่งเถอะ จะผู้สาวใครพูดกันไอ้ไรมันว่าจะผู้สาว น้องเจ้าแล้วโอละยามกันนานันสาวิตรี วันนี้นะก้าวมากา เรามองเห็นปีใจแก้วทอง รองตามา ดึกดื่นราตรีนี่ตรอกปีไปได้มา สู้ป่าจ้า บอกตรงนะพี่นะประสงค์ใด สวัสดีนะคะพี่ทอง <coughs> พอดีเป็นครูเลยน้อง อะไรนะคะเป็นครู เป็นครูเหรอครับ ไปล้างขี้ก่อนดิ ทอง ทองไอ้ไร มิ่นขี้ไทย เบิดไม่เด่นเลย น้อง สาวิตรีค่ะ จะไปไหนมาไหนกำมืด ฉันมาที่หลุมศพแม่ พูดก็พูดเลยพี่ทองฉันพูดอย่างไม่อายแล้ว ในโลกนี้ไม่มีใครรักฉันจริง ฮะ ไม่มีใครรักฉันจริงน่าว่าผิดหวังในความรัก ของเทตี้กับเจนแกอึ้งแกไม่ยอมลงไปไหนนะความรักกูก็ไม่เดียก ถึงแกนี่ไอเดียกกันเบลอไม่ใจก็วันไหนตอนเดียวกูเป่าแมวออกมาเดี๋ยวก็ได้เลยอ๋อ มันเบลอน้องแม้แต่พ่อก็ไม่ยอมเข้าใจแน่นอนแน่นอน ถ้ารักไหมเนี่ยน้องความรักห้าคนที่รักจริงมีเหรอคะครับ อยากมีแฟนว้ายเดี๋ยวต้องปี้ เปลื้อน ไม่ใจกูนี่ แต่ตึงน้องมาทำไรน้อง ที่จะมาผูกคอตายที่หลุมฝังศพแม่กับพี่เดียเราตายด้วยกันเราไปด้วยกัน อยากถีบคนไว้ ไม่เคยรู้อีกเลยกันนั่น น้องนี่มาผูกคอตายค่ะ พ่อก็ไม่ยอมเข้าใจพี่แก้วพี่ทองก็รู้ว่าพ่อหนูน่ะในบ้านนาล่มทุกคนก็รังเกียจ นั่นจริงน้องเออนี่พูดไม่ใช่ว่านูว่านี่ท่านไม่ค่อยได้เข้าใจ แกเอาแต่บายแกใช่สิ แต่จะอยู่ไปทำไม แล้วน้องพูดก็ตายลำได้เลย ลำบิดได้ก็ ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่ ฮะคนที่รักน้องจริงอะทุกคน คนที่เข้าใจไม่มี มี นี่ อยู่ที่ไหนอะแค่แถวนี้มิ่นกี้รุยรุยอยู่ดู ว่าโอ้โอ้ โอ้ยเอ้ย เกิด เป็นคนควรค้น ควรคิด ว่าชีวิต มันคืออะไร มีเงินมีทอง นั่นก็ของภายนอกค่ะ พี่จะบอก ให้เข้าใจคือรักแต่สามัคคีต่างก็มีความรัก วันนี้เรารู้จัก ตั้งรักใหม่ มีใจคนหนึ่ง ก็เป็นครู นี่เงิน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 โอ้ เอ ก็เป็นครู บอกให้รู้นะร้อยจัง เงินเดือนก็ตัดยาง ในวัดไง แต่ใจ บริสุทธิ์ คิดดูเสียให้ดี ฉันอยากมีคนเช่นนั้น หล่อไม่หล่อขี้เหร่แค่ไหนฉันก็จะรัก ขี้เหร่แค่ไหนฉันก็จะรักขี้เหร่แค่ไหนฉันก็จะรัก ฉันรักฉันใครเธอด้วยหัวใจ ของฉันคนขาวคนดำคนต่ำสูงนั้น สำคัญอยู่ที่หัวใจ ค่ะ ที่ฉันมันดำตากตำอยู่กับกำไร แล้วรังเกียจฉันไปทำไม หรือไม่เป็นคน สาวิตรีน้องเอ๋ย จะเลยให้รู้สักที ว่าใจคนนี้ ที่แตกอยู่ภายใน ไม่เคยรักใครตั้งแต่กำเนิดเกิดมา จะเป็นนางฟ้าหรือเดินดิน ถ้ารักแล้วรัก ใจตะวิน ใจดวงนี้ ที่แตกไหน มีน้ำใจส่งกลิ่นออกมาถ้าจะไม่ดีกลิ่นนี้กลิ่นขี้ละไม่รู้ของไผ่ สงสัยว่าครูขี้แตก ขี้แตกไหน ขี้แตกไหน ปะ แต่มันต้องรู้กัน ถ้าน้องคิดจะตายพี่ว่าน้องตั้งชีวิตนี้ให้กับ สังคมแบบไหนครับพี่ทองไปเป็นครู เรายังไม่มีครูที่มีคุณวุฒิ ไม่มีครูดนตรี อาจารย์โอ้ท่านเปิดโรงเรียนดูแลเด็กในบ้านเรา นี่ผีครูใหญ่อันแก้วครูน้อย ก็ฉันจะไปเป็นครูด้วยด้วยความยินดีน้องด้วยความยินดี พักที่ไหนมีบ้านพัก มีกุฏวางอยู่หลัง แต่หลังเดียวมัน ก็เราอยู่กันสี่คน น้องนอนมุมหนึ่งผีนอนมุมหนึ่ง แล้วก็ครูน้อยนอนนุ่มมึง แล้วก็ปานโรงนอนมุมหนึ่ง ได้ค่ะด้วยความยินดีครับที่ว่าตายระบบเรา กูไม่รู้ว่าปันเปิดต้องกูกี้เบอร์แล้ว นอนกลางคืนกูนอนมุมไหนเนี่ยกูมากี่กริ้งไม่มุมเหมือนนั่น ค่ะได้เตรียมกลางห้องคำสั่งยายออกป่ะ เราไปอยู่ด้วยกันน้องนะ จะไปบอกอาจารย์ด้วยความยินดีค่ะครับครับ น้องเกิดวันอะไร วันอาทิตย์ เนี่ยกูก็น้องคนวันอาทิตย์ครับ จะไปรู้ใครวันพฤหัสรักน้องจริงครับ กูเกิดวันอาทิตย์ ฮัดว่าเจ้าไหมครับประเด็นป่ะ คอยก็เกิดวันหัส มึงฮัดวันใจไหมครับประเด็นอันนี้ฮัดว่าเจ้าตรงวัดวันเถียง ผีเกิดวันเถียงเป้งเป้ง เป้งเป้งบอกฝนตกท่านกว้านได้แหม่ม ยินดีค่ะฉันจะไปเรียกไปในวัดดีกว่า เราเสียสละชีวิตนี้ให้กับสังคมครับ แล้วเราสักเดือนพี่ว่าไม่เกินเดือนหายนี้แต่งงานใครอะน้องสาวิตรี แต่งกับใครอะคนวันนัดวันเตียงไอ้ร้อย หน้าตบหน้าหม้อนี้ป่ะ พอตัดสินใจสาวจะไป สาวนั้นเพื่อเยาวชน น้ำตากับพี่น้อง อสร้างกุศล ยิ่งใจนี่นูเธอได้ศึกษา เหมือนพระธรรมนำทาง เกิดศรัทธาแล้วมุ่งวัดว่าโยคี สาวสาวิตรีเธอเป็นครู สาวสาวิตรีเธอเป็นครู ในเสี้ยววินาทีตรงนั้น สาวิตรีกำลังจะทำลายชีวิตตัวเองแล้วด้วยจิตสำนึก เธอตายก็สิ้น สูญเปล่าโดยไร้ประโยชน์ ตัดสินใจอุทิศ ชีวิตนี้อาสาเพื่อสังคม พระอาจารย์โกธัน ก็ได้รับมอบหมายภาระหน้าที่ด้วยความยินดี ชีวิตสาวิตรีรอดพ้น ด้วยธรรมะเข้ามาชำระล้าง อนาคตจะเป็นอย่างไรติดตามหาความเข้าใจในสาระนิยาย สวรรค์มีตา ฟ้าดิน บันดาลครับ ณที่บ้านของยายมี รอคอยวาสนาที่ไปหางานทำ เพื่อให้ลูกเด่นได้ศึกษาเรียนรู้ นั่นแหละครับกระท่อมของผม อ๋อถึงแล้วเหรอถึงแล้วครับ ท่านเดินระวังหน่อยนะครับสะพานมัน ชำรุดนะไม่เป็นไรอ่ะนำไปเถอะครับ วาสนาขึ้นมาบนบ้านเห็นใบหน้าแม่เมียและลูก แม่ ทำไมใบหน้าแม่มีรอยฟกช้ำดำเขียวอ่ะอ๋อ วาสนากลับมาแล้วลูกครับผมกลับมาแล้วแม่ เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่ว่า ไอ้โลกเออไหวไม่ได้เห็นหน้ากันเสียแล้วโลกเออ ทำไมอ่ะ แม่จะเล่าให้ฟัง ตอนนี้ลูกบ่าวเตอกลับมามารดาแสนปลื้มใจ มองเงินลูกบ่าวเจ้ากลับมา หนุ่ยหน้ามารดาสุดปลื้มใจเมื่อเธอไปเกิดเรื่องร้าย หนุ่ยขึ้นไปหลัง แม่ก็ร้องสักเท่าไร งามสักเท่าไรมันมีควัง โอ้เสียใจจังกอดแล้วร้อง โอ้น้องสุจน เวโลเกอร์วางหน้าเดี๋ยวแม่ ลุกขึ้นก่อนแม่ท่านเจ้าหน้าที่มาด้วย พี่วาด นำแม่ออกไปก่อนน้อง แม่ขาลุกขึ้นก่อนนี่แม่ไอ้ไรเดี๋ยวมันเวรปันนีโลก ไอ้นี่ละหญิงจนแล้วมันหญิงจัง เดี๋ยวสิครับแม่เดี๋ยวสิแม่ลุกขึ้นก่อนดิจ้า เดี๋ยวค่อยคุยค่อยพูดค่อยจากันแม่ ไอ้แม่ ถ้าเจ้าหน้าที่เขามาด้วยมึงไปแจ้งความแล้วเหรอ อะไรอะแม่เดี๋ยวแม่คุยกับท่านเจ้าหน้าที่เขาก่อน พ่อครับตอนพ่อไม่อยู่ย่าก็โดนตบแม่ก็โดนเตะเดี๋ยวไปนั่งก่อนลูกเด่นมานี้สิลูก กลมลกหนุ่ยมันก็เอาจะด้วย ใคร ไม่รู้ แม่คุยกับท่านเจ้าหน้าที่ก่อนนี่แม่ผมครับนั่นจะบาไพร ภรรยาผมแล้วก็ลูกเด่นลูกของผมครับ อ๋อ ยายชื่อมีใช่ไหม ชื่อมีครับ หวัดดีนะยาย หวัดดีผม ยายชื่อมีใช่ไหม ฉันเจอมีแต่ว่าจน วาสนาคนนี้เป็นลูกของ ยายมีเหรอ เป็นลูกบุญธรรมนี่กอาจารย์ไม่ใช่อ้อนแต่งงาน ไม่อ้อนโรตีแล้วว่า ชีวิตพวกเมียปัดซื้อ แล้วยายได้ ในวาสนานี้มาจากไหนอะยาย น้ำท่วมคุณเนอะ จ้านั้นกลัวว่าก้อนไม้จนน้ำ ก็ยังเน้น เป็นสีแดงลอยมาเป็นวัตถุสีแดง จ้านเข้าใจว่าเปล่าคนรวย มันลอยมาเวียนอยู่ที่ข้างหน้าจ้านเอาโกกากจุบยอเกี้ยกันมาอะไรนะยาย โคกากจุบยออะไรนะโคกคากอ่ะ มันเป็นโคกคาก ชุบยอช่วยแล้วกันนี้ โคกคากทำกันใหม่ไพ่ช่องลำนำกันมาชอนเอาไว้พวกไว้ไอ้หน่วย